คุณกำลังเสียเงินไปหลายพันล้านกับสเต็มเทคลวงโลก
นี่ แกเป็นใคร และแกต้องการอะไร
เราอยู่ข้างเดียวกัน คุณไม่ต้องกลัว
ขนาดชื่อแกยังไม่กล้าบอกฉันเลย แล้วฉันจะไว้ใจแกได้ยังไง
ผมเห็นคุณ ขับรถชนนายนพดล
อย่ามาใส่ร้ายฉัน ฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องกลัว ยังไงผมก็ไม่แฉคุณเรื่องนี้หรอกครับ เพราะตอนนี้ผมถือว่าพวกเราอยู่ทีมเดียวกัน แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกัน
เป้าหมายอะไรของแก
ล้มสเต็มเทค คนฉลาดมีเงินแล้วก็มีอำนาจในโครงการอย่างคุณ ผมว่าน่าจะล้มได้ในวันเดียวนะครับ
ทำไมฉันต้องทำ
ผมจะส่งหลักฐานให้ ที่เหลือคุณตัดสินใจเองก็แล้วกัน ว่าจะปล่อยให้ผอ.ปรเมศผลาญเงินคุณไปเรื่อยๆ หรือว่าจะให้มันจบแค่นี้
นี่ เดี๋ยวแก มันอาจจะไม่ได้เห็นเราขับรถชนคนจริงๆ มันอาจจะแค่ลักไก่ หรือไม่ก็ขู่ ใจเย็นๆก่อน
คุณวิลาวันคะ เมื่อกี้รปภข้างล่างบอกว่ามีคนฝากมาให้ค่ะ
เปิดใจดูดูไปละกัน ก็ไม่เห็นเสียหาย